Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เปิดสถิติชนะทิพย์คัมแบ็กเกมแรกในการดวลกับคาวาซากิฟอนตาเร่เมสซี่เจนะครับชนะทิพย์สงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยกลับคืนสู่ทีมครั้ง หลังจากที่ต้องพลาดการลงสนามสามเกมติด ซึ่งเกมนี้คอนโซลเลซัปโปโรก็มีโอกาสเยอะมากมาย แต่น่าเสียดายที่จบสกอร์ไม่คมก่อนที่จะพลาดท่าพ่ายคาวาซากิฟอนตาเร่ไปสองประตูต่อศูนย์โดยสถิติเกมนี้ของชนาธิปสงกระสินนะครับมีดังนี้ลงสนามหกสิบเจ็ดนาทีผ่านบอลทั้งหมดยี่สิบแปดครั้งผ่านบอลอย่างแม่นยำสิบเก้าครั้งผ่านบอลแม่นยำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ครอสบอลสองครั้งยิงประตูสองครั้งยิงตรงกรอบหนึ่งครั้งสร้างสรรค์โอกาสให้ทีมลุ้นยิงประตูหนึ่งครั้งแท็กเกิลชนะสองครั้งแท็กเกิลสำเร็จสองครั้งบล็อกหนึ่งครั้งฟาวล์หนึ่งครั้งระยะทางการวิ่ง เจ็ดจุดแปดหกสาม กิโลเมตร สปรินต์ สิบเก้า ครั้ง โดยสถิติของทีมนะฮะทั้งหมดโอกาสยิงประตูคอนโซเลซัปโปโรสิบเจ็ดครั้งฟอนตาเล่เก้าครั้งยิงตรงกรอบคอนซะสิบเอ็ดครั้งฟอนตาเล่สามครั้งผ่านบอลสำเร็จคอนซะสี่ร้อยเก้าสิบครั้งฟอนตาเล่สามร้อยสามสิบเจ็ดครั้งฟรีคิกคอนซะแปดครั้งฟอนตาเล่สิบห้าครั้งเตะมุมคอนซะแปดครั้งฟอนตาเล่ศูนย์ครั้งระยะทางการวิ่งคอนซะหนึ่งร้อยสิบสามจุดสามกิโลเมตรฟอนตาเล่หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้ากิโลเมตรโดยสำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับชนาธิปสงกระสินเตรียมนำคอนโซเลซัปโปโรเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี โตเกียวในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ สุนอกตัดเกตชนาธิปสงกระสินคัมแบ็กครั้งแรกดวลฟอนตาเร่ชนาธิปสงกระสินนะครับแนวรุกทีมชาติไทยกลับคืนสู่ทีมเป็นครั้งแรกในรอบสี่เกมโดยได้ยืนเป็นตัวจริงให้กับคอนโซเลซัปโปโรในเกมเปิดบ้านพบกับคาวาซากิฟอนตาเร่เกมนี้ชนาธิปพยายามที่จะสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมโดยมีการจ่ายบอลทะลุช่องให้กับทีมอยู่หลายครั้งแถมยังมีจังหวะที่เกือบจะทำประตูได้อีกด้วยแต่น่าเสียดายนะครับที่คอนโซเลซัปโปโรพ่ายแพ้ต่อคาวาซากิฟอนตาเร่ไปสองประตูต่อศูนย์ซึ่งทางสื่อทางด้านลูกหนังต่างประเทศก็ให้คะแนนชนาธิปในเกมนี้ หกจุดสาม คะแนนนะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับชนาธิปสงกระสินนะฮะ แฟนบอลไทยชมเปลาะให้โอกาสแข้งสายเลือดใหม่ติดทีมชาติแฟนบอลถูกใจสิ่งนี้แฟนบอลลูกหนังนะครับชมเปลาะฟุตบอลไทยยุคใหม่ที่มีมาดามแป้งนนท์พันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมและโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเป็นโค้ชใหญ่ชุดยูยี่สิบสามปี การเลือกนักเตะสายเลือดใหม่ติดทีมชาติมองข้อดีของการเรียกแข้งหน้าใหม่มีความกระหายมุ่งมั่นวิ่งลืมตายอยากลงซ้อมและอยากติดทีมชาติกันมากโดยเชื่อนะครับหากแข้งโนเนมเหล่านี้ได้โอกาสติดทีมชาติไปลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียที่มองโกเลีย อาจจะเป็นเวทีแจ้งเกิดก็เป็นได้จากการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเก้า นักเตะทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดชุดยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การดูแลของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยมีโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเป็นหัวเรือใหญ่หรือว่าเป็นโค้ชใหญ่ เรียกเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ สิบ กันยายนที่แคมป์ที่แคมป์ศูนย์ฝึกยามาโอกะฮานาซากะฟุตบอลอะคาเดมี่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ล่าสุดนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายบนโลกออนไลน์พร้อมยกย่องนะครับการเรียก ยี่สิบเก้า นักเตะในครั้งนี้ว่ากล้าที่จะลองเด็กใหม่ๆเข้ามาติดทีมชาติไทยโดยมีการชื่นชมอยู่พอสมควรด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่แข้งตัวหลักของสโมสรอาจจะไม่ได้ปล่อยตัวให้มาเล่นเพราะไทยลีกอยู่ในช่วงกำลังเปิดฤดูกาลการแข่งขัน แต่การเรียกนักเตะโนเนมที่แทบไม่ได้ยินชื่อเลยอาจจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยในอนาคตนอกจากนี้ครับแฟนบอลจากโลกโซเชียลยังเชื่อนะครับว่านักเตะหน้าใหม่มีข้อดีก็คือจะลงซ้อมอย่างเต็มที่และเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นก็จะเล่นกันชนิดวิ่งสู้ฟัดอย่างแน่นอนวิ่งลืมตายด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักของสโมสรรวมถึงไม่เคยได้รับโอกาสมาติดทีมชาติไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับซึ่งหลายคนมองว่านักเตะเหล่านี้แหละจะมีแรงจูงใจและมีความมุ่งมั่นที่จะพยายามติดทีมชาติมากที่สุดรวมทั้งอาจจะเป็นเวทีแจ้งเกิดของพวกเขาหากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อมีชื่อไปลุยคัด ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียในครั้งนี้ด้วยเราไปดูคอมเมนต์นะครับแฟนบอลชาวไทยที่เรียกได้ว่าต่างออกมาชื่นชมนะครับต่อไปก็ไม่มีระบบที่เรียกได้ว่าเด็กเส้นกันแล้วนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ไม่เคยเห็นลูกๆชุดนี้แต่เชียร์กีเดียนซูกุนมานน่าเอ็นดูน่ารัก นักเตะโนเนมแบบนี้ผมว่าวิ่งลืมตายเลยเหรอครับ พี่กีเดียนตั้งแต่ชุดเลสเตอร์คนนี้สุดยอดมาก ผมเห็นด้วยนะครับนักเตะที่มาจากสโมสรหลากหลายดีฝึกซ้อมเต็มที่น้องๆกำลังมีโอกาสเดียวในชีวิตนั่นก็คือการติดทีมชาติผมว่าวิ่งไล่บอลแบบยอมตายคาสนามไปเลยมันไม่ตายจริงหรอกครับชุดนี้หากเล่นดีเข้าระบบทีมอนาคตเป็นทีมที่นำพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกก็ได้ในอีกสี่ปีข้างหน้า กิเดียนชูกุนมานเอ็นดูบูบายินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะครับกับธนาอิชอจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดในการติดทีมชาติชุดยูยี่สิบสามปี พอชื่อที่คุณๆก็บอกว่าเด็กเส้นกุลเบื่อชุดใหม่ๆก็ดีเหมือนกันอยากเห็นตัวใหม่ๆบ้าง ฮู้แต่ละรายชื่อมืดตึ๊บเลยไม่รู้จัก บางที่ชุดนี้อาจจะดีก็เป็นได้นะ โมเมนต์แบบนี้แหละครับเล่นกันเต็มที่ทุกคนแน่นอนถ้าเล่นเข้าตาผ่านแล้วก็มันก็หมายถึงการที่มีชื่อเสียงต่างๆนานาเข้ามาของเขาเอง รู้จักแค่เมืองทองสามคน ดีๆเห็นด้วยดาวดังดวงใหม่จะได้เกิด เน้นทีมเวิร์คครับไม่เน้นซุปเปอร์สตาร์สินนะ ลองดูชื่อแทบไม่คุ้นเลยถ้าเล่นเป็นทีมเวิร์กจะมีดาวเด่นดวงใหม่แน่นอนครับล้วนแล้วแต่เป็นตัวสำรองของสโมสรทั้งนั้นแต่เด็กๆเหล่านี้แหละมีฝีเท้าที่ดีเหมือนกันนะสู้ต่อไปครับ ดาวเจ็ดสีเข้าประกวด ชุดนี้โนเนมจังเขาเป็นแชมป์กลุ่มนะสู้ๆนะครับพี่ติดตามผลงานพวกพี่อยู่ นี่คือคอมเมนต์นะฮะแฟนฟุตบอลชาวไทยที่ออกมายอมรับนะครับว่ามาดามแป้งแล้วก็โค้ชโย่งกล้าให้โอกาสกับนักเตะที่โนเนมนะฮะเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักมาติดทีมชาตินะครับก็ต้องดูผลงานต่อไปนะครับ มวยถูกคู่มาริโอ กาม่ากุนซือคู่ฮอตเวทีไทยลีก กุนซือคู่ฮอตการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับฤดูกาลที่ผ่านมากุนซือคู่ร้อนแรงที่มักจะเป็นสีสันประเด็นฮอตในการแข่งขันทุกครั้งที่โคจรมาเจอกันมาริโอ ยูรอฟสกี้โค้ชใหญ่กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและอเล็กซานเดอร์กามากุนซือใหญ่ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอดโค้ชที่ฝากผลงาน แชมป์ไว้มากมายกับทีมปราสาทสายฟ้าและกวางโซสิงห์เชียงรายก่อนที่จะมาคุมทัพกิเลนผยองนะครับโดยมาริโอ ยูรอฟสกี้ตำนานกิเลนผยองเมืองทองก็ได้กลับรังเก่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเคยเป็นนักเตะภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดอร์กามาก่อนที่มาริโอ ยูรอฟสกี้จะผันตัวเองมาเป็นโค้ชให้กับเมืองทองเต็มตัวเมื่อปีที่แล้วโดยทั้งสองคนมีผลงานในการพบกันต่างแพ้หนึ่งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเท่ากันและได้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนไทยลีกเหมือนกันอีกด้วย มาถึงฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับแฟนบอลของทั้งสองทีมต้องคอยติดตามกันว่ากุนซือคู่นี้จะมีเรื่องราวในสนามให้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ